เรียนเราก็เอาไว้ฝากนะครับท่านเลขาบ้าง หรือจะเอาไปร่วมก็คือในส่วนนี้ก็จะเป็นผลไม้อื่น นะครับอันนี้คือส่วนเวทีกลาง นะครับตอนนี้ก็ว่าเราจะแสดงกี่ชุดอะไรยังไงนะครับหรือจะใช้โรงเรียนหรืออะไร นะครับแล้วก็เรียนเบื้องต้นให้กับ ท่านประธานนะครับและก็ท่านที่ประชุมได้มาท่านบอกว่าท่านพี่ว่ามีเวลา2 ชั่วโมงใช่ไหมครับหลังจากนี้จะคือผมคิดไว้เฉยๆนะครับแต่รูปแบบการทำอย่างไรก็ ที่ ส่วนรายละเอียดอื่นๆหรือรูปแบบอยากให้ที่ประชุมได้ช่วยกันนะครับอันนี้
เมื่อสักครู่นี้ท่านเล่าถึงว่า ไม่ให้ลูกไปเรียนละ ท่านผอ.เกียรติคุณ คือต้องการลงไปที่นักเรียน ซึ่งถือว่าเป็นระยะดีเราก็ไม่ได้แสดงนะฮะ ของพวกอาชีวะเนี่ย นะฮะสุดนะฮะ ขอข้ามไปที่ระเบียบวาระที่3นะครับเรื่องที่จะเสนอให้ที่เรียนเรียกว่าทางโรงเรียนก็แล้วกันเรียนบ้านพรานเนี่ย บ้านพราน
มาเชิญ
กล้องเล็กนะคะ
ท่านรอง
มัวแต่สนใจ
โอเค เยี่ยมให้เพื่อนหน่อยไม่
สิ่งที่เขาหาคืออะไร
ทุเรียน
ทุเรียนนี่อยู่การทำบางทีอายุมาก
ไม่หวานเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า
เป็นไงรสชาติ
มันยังไม่เหลือง
เมื่อกี้แหละพอ ครับ อะไรว่า ดีเลยเกษตรก็จะ
ถ้าขายหน้าสวนกิโลแล้วใส่ครับ
ก็อยากดูตลาดก็ต้องดูตลาดชนนั่นครับแล้วก็เปิดตามหน้าตลาดเลยละครับ
ตอนนี้กี่
หลายคนว่าเอา
เสียดายมากเลยที่บอกให้ดู
นี่
ประมาณ6 โล
ครับประมาณ6 โลแล้วนี่
เก็บเกี่ยวตอน25
ครับ25นี่แหละ ตอนนี้ถ่ายบรรยากาศ แต่6 หรือ 8ไม่เอาจะได้ด้วย เขามีทหารวิ่งใส่เนาะ
ผมถึงบอกว่านี่แหละ
ต้นเล่นเนี่ยแหมต้นละแสนนะ
ไปดูที่สวนเลยเนาะ ไปดูสวนเจ้าของ
วันนี้เป็นการ ปรึกษาหารือประชุมเตรียมการความพร้อม นะครับในการจัดกิจกรรมโครงการที่มีชื่อว่า เปิดโลกทัศน์การเรียนรู้ วิชาการวิชาชีพ วิชาชีวิต และนวัตกรรม ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษสู่สากล ชื่อยาวสักนิดหนึ่ง แต่เป็นการ ทำงานร่วมกันระหว่าง บุคลากรของอาชีวะสอสนะครับร่วมกับบุคลากรของ พื้นฐานนะครับสพฐ.ในจังหวัดศรีสะเกษ โดยโฟกัสมาที่อำเภอขุนหาญบ้านพราน ถามว่าทำไมต้องเป็นตรงนี้เพราะตรงนี้คือแหล่ง นะครับที่เป็นต้นตอเป็นแหล่งกำเนิดของทุเรียนภูเขาไฟนะครับซึ่งนวัตกรรมตรงนี้ เราบอกว่าเราจะเอาความเป็นวิชาการและก็ความเป็นวิชาชีพมาลงสู่ซึ่งมันเป็นการประสานงานกันทั้งสองส่วนสองแท่งนะครับที่สำคัญก็คือบุคลากรของเราวันนี้เท่าที่ได้ มาพูดคุยมาปรึกษาหารือกันก็จะพบว่า แต่ละฝ่ายนะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและก็จะนำเอา วิชาชีพวิชาการของทั้งสองฝั่งเนี่ย มานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆของการศึกษาทั้งของอาชีวะของพื้นฐานของพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านพรานนะโรงเรียนบ้านพราน